สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่วัดเขาดินอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมชมพญานาคราชกันนะคะ แล้วด้านบนนู้นก็มีพระศิวลีค่ะ
ครับวันนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัดเขาดินนะครับคิดว่า เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไปเยี่ยมชม พญานาคราชนะครับ ตัวยาวมากเลยครับท่านผู้ชมน่าจะประมาณอยู่ที่ร้อยกว่าเมตรนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าด้านหัวเนี่ยอยู่ติดถนนรถวิ่งนะครับส่วนด้านหางอยู่ที่ด้านหน้าโบสถ์เลยนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชม เยี่ยมชมด้านหน้าตัวพญานาคนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นตามทางขึ้นไปเรื่อยๆนะครับไปที่หน้าโบสถ์ไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่หน้าโบสถ์แล้วก็มี พระศิวลีนะครับ บริเวณที่อาจารย์หญิงยืนอยู่ในขณะนี้นะครับนี่ก็คือเป็นท่อนตัวของพญานาคนะครับ สีเขียวแล้วก็มีลายขีดสีเหลืองทองสวยงามมากเลยครับ อ่ะอาจารย์หญิงพาเพื่อนๆไปเลยดีกว่านะครับ
ค่ะ ไปเลยค่ะ
สำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้า พญานาคราชนะครับตอนนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่ บริเวณด้านหน้ามีน้ำพุด้วยนะครับมีต้นไม้ที่สวยนะครับเขียวชอุ่มเลยนะครับ ตอนนี้อาจารย์หญิงก็จะพาเพื่อนๆมาไหว้ขอพรกับพญานาคราชนะครับ สำหรับพญานาคราชนี้ด้านหน้าเป็นสีแดงนะครับสวยงามมากเลยครับเจ็ดเสียนนะครับ ก็เป็นลักษณะชูหัวหรือว่าชูเสียนเนี่ยนะครับแล้วก็บริเวณลำตัวก็เป็นสีเขียวนะครับหลังจากที่เราได้ไปสำรวจดูแล้วเป็นสีเขียวสวยมากเลยนะครับ แล้วก็บริเวณด้านท้องก็เป็นสีแดงเช่นกันนะครับแล้วด้านหลังก็เป็นสีเหลืองทองสวยงามมากเลยเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะครับเดินไปเรื่อยๆนะครับเดินชมไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงหน้าโบสถ์จนกว่าจะถึงพระศิวลีนะครับเดี๋ยวเราจะไปกราบขอพรพระศิวลีกันนะครับ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้านะครับตรงนี้ก็มี น้ำแดงมีข้าวของมีอะไรต่างๆทั้งหมดผลไม้ที่ พี่น้องประชาชนเดินทางผ่านมาแล้วก็มาแวะมากราบมาขอพรกันตรงนี้นำของมาถวายกันตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นองค์พญานาคนะครับโอ้โหงดงามมากเลยครับเจ็ดเสียน ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับถูกใจแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์หญิงด้วยนะครับ วันนี้เราก็มีโอกาสเดินทางมาที่อำเภอพนัสนิคมนะครับจังหวัดชลบุรีแล้วก็มาเยี่ยมเยียนสถานที่ของวัดเขาดินแห่งนี้นะครับมาเยี่ยมชมองค์พญานาคนะครับ วันนี้เราก็มากันแค่ สามสี่ จุดนะครับกับสถานที่ตรงนี้เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราไปที่ พระศิวลีนะครับที่ประดิษฐานอยู่บริเวณด้านหน้าโบสถ์นะครับ แล้วก็สำหรับโบสถ์วัดเขาดินนี้นะครับเพื่อนๆโบสถ์วัดเขาดินนี้เป็นโบสถ์สองชั้นยกสูงนะครับสวยงามมากเลยนะครับ ก็อยู่บริเวณบนเนินเขานะครับ เขาดินตรงนี้เขาไม่สูงนะครับเขาย่อมๆครับตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเยี่ยมชมกันมาเรื่อยๆนะครับนี่ก็คือตัวตนของพญานาคนะครับ สีเขียวนะครับท้องสีแดงด้านหลังสีเหลืองสวยมากเลยนะครับ แล้วก็ด้านล่างฐานก็เป็นลักษณะลวดลายนะครับสีฟ้าอมสีน้ำเงินก็โอ้โหงามมากๆเลยนะครับ เราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับพี่น้องแล้วก็เพื่อนๆนะครับมีโอกาสก็เดินทางเข้าวัดทำบุญไหว้พระกันนะครับเพราะว่าการเดินทางเข้าวัดทำบุญไหว้พระนี่ก็หมายความว่าเราไปทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลเพื่อเป็นการบำรุงวัดนะครับบำรุงพระศาสนาของเรานี้ให้สืบต่อไป แต่การทำบุญแล้วไม่ได้ไปไหนเลยนะครับอานิสงส์ผลของบุญนี้เราได้ทั้งหมดนะครับยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีมิฉะนั้นวันนี้ พวกเราก็มีโอกาสนำพาเพื่อนๆทุกคนนะครับที่กำลังติดตามอยู่ตอนนี้ก็ ติดตามกันไปเรื่อยๆตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระศิวลีแล้วนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเพื่อนๆครับตอนนี้ เรามาตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราขอพรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอให้มีความสุขขอให้มีความเจริญขอให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าโบสถ์นะครับนี่ก็คือทิวทัศน์ธรรมชาติช่วงหน้าแล้งจะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆอ่านี่ก็คือด้านหางพญานาคนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปที่ อ่าบริเวณหน้าโบสถ์หรือว่าพระอุโบสถของวัดนะครับ ก็เป็นลักษณะโบสถ์ยกสูงสองชั้นนะครับที่มีความงดงามอย่างมากเอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณหน้าโบสถ์แล้วนี่ขนาดเราอยู่ไกลๆนะครับ หลังยังใหญ่เลยนะครับสวยงามมากเลยครับวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสจริงๆนะครับปุยเมฆสีขาวท้องฟ้าสีฟ้าสดใสจริงๆครับอะไรก็ใช่นะครับเพื่อนๆยังไงก็ขอให้ จิตใจของเราสดใสเหมือนดังท้องฟ้านะครับ ไม่ทุกข์ไม่เครียดไม่กังวลนะครับเรื่องเลวๆร้ายๆเรื่องที่ไม่ดีก็ปล่อยมันวางไปนะครับเราก็มารับแต่สิ่งที่ดีๆคิดดีๆทำดีๆนะครับชีวิตเราจะได้เป็นสุขนะครับ วันนี้พวกเราก็มีโอกาสเดินทางมาเที่ยวกันที่นี่อ่ะตอนนี้เราพาเพื่อนๆ มาที่วัดศรีมงคลเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้า หลวงพ่อใหญ่นะครับเรียกว่าหลวงพ่อใหญ่มงคลนะครับเป็นลักษณะสีเงินสีขาวสวยงามมากเลยนะครับงดงามจริงๆเพราะว่าหลวงพ่อใหญ่นี้ยังสร้างไม่แล้วเสร็จเลยนะครับมีเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่ มีความประสงค์ต้องการอยากทำบุญกับทางวัดนะครับ สร้างองค์พระหรือว่าสร้างสิ่งต่างๆทั้งหมดที่เห็นอยู่ในขณะนี้ก็ขอเชิญนะครับ เดินทางติดตามกันมาที่วัดศรีมงคลนี้ได้เลยนะครับ ท่านจะเดินทางมาทางอำเภอแปลงยาวก็เข้ามาได้นะครับอำเภอพนัสนิคมก็เข้ามาได้ หรือจะมาจากทางตัวเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราก็เข้ามาได้เหมือนกันครับ ก็ เหมือนอย่างเพื่อนๆอยากจะต้องการมาเที่ยวชมมาไหว้พระมาขอพรกับหลวงพ่อใหญ่มงคลนี้นะครับ ขอความสำเร็จขอความสุขความเจริญในชีวิตก็มากันได้ทุกวันเลยนะครับสำหรับช่วงนี้ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ แต่ความศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นแล้วนะครับที่นี่ วัดศรีมงคลนะครับ นี่ก็คือบริเวณบันไดทางขึ้นจะขึ้นไปชั้นบนนะครับ ก็มีบันไดสองฝั่งนะครับ ทางด้านทิศตะวันออกอีกซีกหนึ่งนะครับ นี่ก็คือด้านทิศตะวันตกนะครับ บันไดนี้ก็เป็นลักษณะพญานาคนะครับ อยู่ที่ราวบันไดสวยงามมากครับ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมขึ้นมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าหลวงพ่อใหญ่นะครับ สำหรับหลวงพ่อใหญ่นี้เป็นองค์ใหญ่มหึมาเลยครับ เป็นลักษณะสีขาวเงินนะครับ สวยงามมาก เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยงดงามจริงๆเลยนะครับ ผมอาจารย์นัทและอาจารย์หญิงก็นะครับ ขอเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อนๆที่ชอบดูทางช่อง YouTube นะครับ เราก็นำเสนอเผยแผ่วัดเพื่อช่วยเหลือวัดนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเป็นสะพานบุญให้กับ ทุกท่านทุกคนที่กำลังติดตามรับชมอยู่นะครับ เพื่อวันหนึ่งวันใดท่านอาจจะมีโอกาสสัญจรผ่านมาทางนี้นะครับ ถ้าท่านผ่านมาแล้วก็แวะเข้าไปเลยนะครับ วัดศรีมงคล หลวงพ่อใหญ่มงคลนี่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก นี่ขนาดยังไม่เสร็จอะไรเลยสักอย่างนะครับ ตอนนี้ยังอีกมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะใช้งบประมาณอยู่ก็ไม่ต่ำกว่าสามนะครับสามสิบล้านขึ้นแน่นอนนะครับ มิฉะนั้นวัดแต่ละวัดที่สร้าง อะไรแต่ละอย่างที่สำเร็จขึ้นมาก็ด้วยแรงศรัทธาจากพี่น้องสาธุชนนี่แหละครับ ที่หนึ่ง มีการทอดกฐินนะครับ ประจำปีหรือว่าทอดพระป่าสามัคคี หรือเป็นรายการบุญต่างๆนะครับ ทางวัดก็จะได้รวบรวมปัจจัยนี้มาซ่อมสร้าง ให้สืบต่อไปนะครับ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะครับ อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าโบสถ์ของวัดศรีมงคลนะครับ โบสถ์หลังนี้ก็มีความงดงามพอสมควรนะครับ แต่ก็ค่อนข้างเก่าแล้วนะครับ เพราะว่าสีสันต่างๆทั้งหมดก็ ไปตามกาลเวลานะครับ ก็จืดจางลงไป ก็คิดว่าคงอีกไม่นานเกินรอทางวัดก็คงจะต้องมีการปฏิสังขรณ์บูรณะซ่อมแซมใหม่นะครับ ครับตอนนี้ก็มาอยู่ที่บริเวณมุมหนึ่งของโบสถ์แล้วนะครับ แต่ก็ยังมีความงดงามอยู่นะครับ ท้องฟ้าสีฟ้า กระทบกับสีของโบสถ์นี่สวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จะพาท่านผู้ชมไป เยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดอื่นต่อไปนะครับ วันนี้สำหรับคลิปนี้ สามวัดนะครับ ได้บุญได้กุศลกันเต็มที่เลยครับตอนนี้พวกเราก็พาเพื่อนๆนะครับมาอยู่ที่บริเวณด้านข้างหลวงพ่อใหญ่มงคลแล้วนะครับ นี่ขนาดเราอยู่ไกลลิบเลยนะครับท่านผู้ชม หลวงพ่อยังองค์ใหญ่มหึมาขนาดนี้เลยนะครับ เอาละครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาท่านมาอยู่ที่บริเวณวัดหัวถนนเป็นที่เรียบร้อยนี่ก็คือวิหารหลวงพ่อติ้วนะครับ ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากก็จะมีพี่น้องประชาชนรู้จักเป็นอย่างดีเลยนะครับบางคนก็มาบนบานศาลกล่าวแล้วก็สำเร็จบางคนก็มาขอพรแล้วก็สำเร็จขออะไรต่างๆมักสำเร็จนะครับสถานที่ตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ วิหารหลังนี้ใหญ่มหึมาเลยครับท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่มีโอกาสเดินทางมาก็ขอเชิญนะครับเพราะว่าซึ่งในขณะนี้ ทางวัดหัวถนนกำลังมีการ ปฏิสังขรณ์นะครับบูรณะซ่อมแซมโบสถ์อยู่นะครับเพราะว่าโบสถ์นี้ก็เป็นโบสถ์เก่ามากเลยครับแต่ว่าเป็นโบสถ์หลังใหญ่จริงๆหลังใหญ่มหึมาเลยนะครับสำหรับโบสถ์ ของวัดหัวถนนนี้เดี๋ยวเราจะพาท่านไปชมนะครับติดตามไปเรื่อยๆแล้วก็จะพาท่านไปกราบขอพรกับองค์พระประธานที่ประดิษฐานอยู่ในโบสถ์นะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ บริเวณวิหารกันก่อนนะครับ นี่ก็คือรอบนอกของวิหารนะครับ งดงามอย่างมากๆวิหารหลังนี้ทั้งใหญ่และก็ทั้งสูงนะครับ เป็นสถานที่สืบพระพุทธศาสนาของเราชาวพุทธเลยแหละนะครับเพราะว่าวัดหัวถนนนี้ก็เป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งของอำเภอพนัสนิคมนะครับจังหวัดชลบุรีก็มีหลวงพ่อติ้ว เป็นพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็มีพี่น้องประชาชนมาบนบานศาลกล่าวนะครับเกี่ยวกับเรื่องการค้าการขายความเป็นอยู่การทำมาหากินหรือว่าอาชีพใดๆก็ตามแต่นะครับลงมาบนบานศาลกล่าวกันดูนะครับเผื่อบุญกุศลหนุนนำท่านก็จะสำเร็จกันไปนะครับ ตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณรอบนอกของวิหารนะครับ วิหารหลังนี้ใหญ่มากเลยครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเข้ามาในวิหารแล้วครับนี่ก็คือพระประจำวันนะครับ เวลาเพื่อนๆเดินทางมาทำบุญไหว้พระที่นี่ก็มาทำบุญใส่บาตรพระประจำวันที่อยู่บริเวณด้านซ้ายนะครับแล้วก็ด้านขวาตอนนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆมากราบขอพรกับหลวงพ่อติ้วนะครับตอนนี้ตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อติ้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ขอให้มีความสุขขอให้มีความเจริญขอให้ความเป็นอยู่อยู่ดีมีสุขกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ติดตามชมกันให้จบคลิปเลยนะครับก็ใช้เวลาระยะเวลา สักพักหนึ่งนะครับเราก็พาเพื่อนๆมา เยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดอาจารย์หญิงบอกว่าต้องการอยากให้เพื่อนๆทุกคน ได้รับความสุขนะครับได้รับบุญรับกุศลกันให้เต็มที่โดยการที่เรานำเสนอเพื่อเป็นการ เผยแผ่ ขอเชิญชวนเพื่อนๆนะครับถ้ามีเวลาก็ วัดไหนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องวัดที่เราได้เผยแผ่นะครับวัดไหนก็ได้ที่ท่านสะดวกนะครับเดินทางไปวัดไปทำบุญไปถวายสังฆทานนะครับไปทำบุญใช้หนี้ธรณีสงฆ์หรือว่าเป็นรายการบุญต่างๆที่ท่านมีจิตศรัทธาก็ไปทำกันนะครับเราทำเราได้นะครับบุญนี้ถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่ได้มิฉะนั้น เวลาที่ยังมีอยู่สร้างความดีนะครับ ทำสิ่งที่ดีๆให้กับตัวของเรานะครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆคนเราเนี่ยทำอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีๆให้กับตัวเราเนี่ยเขาเรียกว่าทำให้เป็นมงคลชีวิตสำหรับเรานะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเยี่ยมชมอยู่ที่ บริเวณด้านหน้าของพระศักดิ์สิทธิ์นะครับเราก็ ตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันไปเรื่อยๆนะครับผมอาจารย์นัทก็จะคุยและเล่าสู่ให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้เราก็ พาเพื่อนๆกันมาหลายคนมาติดตามกันมานะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาอาจารย์หญิงจะไป เผยแผ่ที่วัดไหนที่ไหนที่ก็จะมีพวกพ้องรู้ข่าวรู้ข่าวว่าจะไปตรงไหนตรงไหนก็จะมีการนัดหมายก็จะเดินทางไปเที่ยวด้วยกันนะครับไปทำบุญไหว้พระ เช่าบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองไหว้พระในวัดในอะไรต่างๆทั้งหมดก็เอาตามความสะดวกกันนะครับ วันนี้เราก็พาเพื่อนๆนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมติดตามกันมาเรื่อยๆจนสองวัดสามวัดก็ติดตามกันให้จบคลิปนะครับเราก็มาสร้างบุญทำกุศลด้วยกัน โดยการที่เราขอนำเสนอและก็เผยแผ่ออกสู่สายตาพี่น้องสาธุชนนะครับเพื่อเป็นการช่วยเหลือทางวัดไปอีกแรงหนึ่งนะครับเผื่อบางทีเพื่อนๆบางคนไม่รู้จักวัดนั้นไม่รู้จักวัดนี้แต่เราเผยแผ่ไปแล้วท่านก็รู้จักกันนะครับและท่านก็เดินทางไป ทำบุญไหว้พระเพื่อเป็นการ เกื้อกูลนะครับช่วยเหลือทางวัดอีกแรงหนึ่งโดยการที่เราทำบุญร่วมกับทางวัดนะครับ เพื่อเป็นการบำรุงวัดบำรุงพระพุทธศาสนาของเรานี้ให้สืบต่อไปนะครับโดยการทำบุญถวายสังฆทานทำบุญใช้หนี้สงฆ์นะครับหรือว่าจะเป็นรายการบุญต่างๆที่เรามีจิตศรัทธาต่อวัดนั้นๆเราก็ไปทำบุญกันนะครับ ครับตอนนี้เราก็ติดตามชมกันมาเรื่อยๆนะครับก็ อีกสักพักหนึ่งนะครับ เราก็จะ พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะครับ ไปเยี่ยมชมที่โบสถ์ที่กำลังมีการปฏิสังขรณ์บูรณะซ่อมแซมอยู่นะครับ เมื่อสักครู่นี้เราก็พาเพื่อนๆเข้าไป เยี่ยมชมแล้วก็พร้อมทั้งไปสักการะบูชากราบไหว้ขอพรตั้งจิตอธิษฐานขอสิ่งดีๆที่บริเวณเบื้องหน้าของหลวงพ่อติ้วที่ประดิษฐานอยู่ในวิหารนะครับ ครับนี่ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมลงมาอยู่บริเวณด้านล่างแล้วนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่ โบสถ์นะครับหรือว่าพระอุโบสถที่กำลังปฏิสังขรณ์อยู่ในขณะนี้ทางช่างก็กำลังเร่งรีบกันอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าก่อสร้างกันอยู่ทำกันอยู่ตอนนี้อ่ะตอนนี้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปในโบสถ์กันนะครับ เข้าไปเยี่ยมชมบริเวณภายในโบสถ์ไปน้อมสักการะบูชาขอพรกับ พระพุทธรูปที่เป็นองค์พระประธานประดิษฐานอยู่ในโบสถ์ ช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆเข้ามาอยู่ในโบสถ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะว่า โบสถ์นี้ยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เรียบร้อยดีนะครับ เราก็ นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับเพื่อนๆ นะครับแล้วก็พี่น้องสาธุชนได้ชมกันตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้า องค์พระประธานนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็คงจะต้องอำลาพาจากจากท่านผู้ชมก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาพบกันใหม่